เนี่ยครับ สถานไม่ตั้งคัน ลูกปืนก็หลุดออกมาแล้วนะครับ มันไม่ใช่น้อยๆนะครับ เนี่ยเศษดินดูดิ เนี่ยครับ เป็นแบบนี้ข้างใน drop out กับเฟรมนะครับ เนี่ยมีโอกาสหักได้เลยนะครับ เนี่ยนะถอดขาจานถอดกระโหลก ถอดลูกปืนกระโหลก ถอดซีล ถอดลูกรอกตีนผี สวัสดีครับ สวัสดีครับ Bike DIY ครับผม วันนี้ Bike DIY จะพาทุกคนมา service เสือหมอบนะครับ เดี๋ยวมาเริ่มตรวจสอบทีละอย่างเลยนะครับ เริ่มจากโซ่เนี่ยนะครับ โซ่นี้แทบจะไม่มีน้ำมันเลยนะครับ แห้ง แห้งมากนะครับ เนี่ยผมเอามือลูบยังไง แห้งมากจริงๆนะครับ ไม่ต้องห่วง มาฟังเสียง เสียงปั่นสักนิดนึงว่ามันจะอยู่ในอาการยังไง เนี่ยครับ สถานไม่ตั้งคัน เสียงเหมือนกับมีลูกปืนกระโหลกแตกด้วยแหละนะแต่ไม่รู้ว่ามันยังไง แต่จริงๆแล้วมันมันดังจากโซ่นะครับ แต่ก็ไม่แน่ใจว่ามันแตกด้วยหรือเปล่า แต่ว่าโซ่นี่ดังมาก เพราะว่ามันไม่มีน้ำมันนะครับ เฟืองก็ยังยังใช้ได้อยู่นะครับ มาดูเรื่องของยางนะครับ ยางนี่ก็เริ่มครับ เริ่มไปแล้วนะครับ ต้องถึงเวลาเปลี่ยนแล้วแหละนะครับ สำหรับหลายท่านที่ถามมาในคลิป YouTube นะครับว่าเอ่อ จะรู้ได้ไงว่า เอ่อตัวกะโหลกเนี่ยมีปัญหานะครับ ก็คือให้ถอดโซ่ออกแบบนี้นะครับ แล้วก็ลองหมุนดู ถ้าแบบนี้ก็ลูกปืนก็ยังใช้ได้ดีอยู่นะครับ ไม่มีเสียงครืดๆนะครับ ถ้าลูกปืนมีปัญหาเนี่ย เวลาเราหมุนนะครับ เวลาเราหมุนเนี่ยเราจับจับเฟรมนะครับ จับท่อดูเลยนะครับ เวลาหมุนเนี่ย ให้จับดูนะครับ อย่างหมุนเนี่ยนะครับ ให้จับดูแถวๆนี้นะครับ มันจะมัน มันจะรู้สึกสะท้านมาที่มือเรานะครับ รู้สึกสะท้านมาก็แสดงว่าลูกปืนน่าจะมีปัญหาหรือว่า อาจจะได้ยินเสียงดังคลืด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 นะ มาดูลูกรอกตีนผีนะครับ เนี่ย ตรงนี้น่าจะได้เปลี่ยนนะครับ นี่แหละ ตรงนี้ก็น่าจะได้เปลี่ยนลูกรอกด้วยหรือเปล่า เดี๋ยวแกะมาดูดีกว่า อือหือนะครับ น่าจะได้ล้างดูก่อนนะครับ ตรงนี้ถ้าไม่ไหวก็ ต้องเปลี่ยนนะครับ เดี๋ยวมาดูเคสของเจ้า Trek Domane เนี่ยนะครับ ถ้าเรา service รถเองเนี่ย สิ่งที่เราจะเจอนะครับ ลองดูตรงนี้นะ เห็นอะไรไหมครับ ดูหางตรงนี้ครับ พอผมโยกนะ เดี๋ยวซูมให้ดูนะครับ น็อตมันคลายตัวนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ drop out กับเฟรมนะครับ เนี่ย มีโอกาสหักได้เลยนะครับ เนี่ยนะ จะยึดเข้าให้นะครับ ก็หมั่นตรวจสอบกันด้วยนะครับ อันนี้ก็เอาแน่นตึงพอสมควรนะครับ เดี๋ยวมันจะแตกนะครับ เนี่ยเริ่มแน่นแล้ว อือหือ มันหนักพอสมควรนะครับ เรื่องของจระบีเห็นไหมครับ เนี่ย เศษดินใช่ไหม ผมจะออกให้ดู มันไม่ใช่น้อยๆนะครับ เนี่ยเศษดินดูดิครับ อือหือ เดี๋ยวผมจะเอาลูกปืนเนี่ยออกมาเลยดีกว่านะครับ เอาออกมาล้างนะครับ แล้วก็อัดเข้าใหม่นะครับ เดี๋ยวเรามาถอดลูกปืนออกนะครับ อุปกรณ์บ้านๆนะครับ นี่ มีให้ดูใน อี พี ที่แล้วก็มีนะครับ อุปกรณ์ชิ้นนี้ มันก็คืออุปกรณ์ขารอง จี เอ็กซ์ พี นั่นเอง แล้วก็ใช้คู่กับบล็อกเบอร์สิบเจ็ดนะครับ นี่ ร้อยทางนี้นะครับ ใส่เจ้านี้เข้าไปนะครับ balance นะครับ ไม่ให้มันเขวไปเขวมา เอาตัวเนี้ยประคองไว้ นี่ก็ท่อ พี วี ซี นะ ถ้าใครจะดูตัวเนี้ยก็ต้องไปดู อี พี ที่แล้วเหมือนกันนะครับโอเค ลูกปืนก็หลุดออกมาแล้วนะครับ มาทั้งกะโหลกเลยนะครับ นี่ มา เดี๋ยวเราจะมาถอดล้างนะครับ แล้วก็อัดจระบีใหม่นะครับ เนี่ยครับ สุดๆนะครับ ข้างใน โอ้โห เป็น เป็นแบบนี้ครับ เนี่ยครับ เป็นแบบนี้ข้างใน นะครับ กะโหลกก็หลุดออกมาง่ายๆนะครับ วิธีถอดกะโหลก ง่ายไหมครับ สลักก้านลูกสูบรถยนต์นะครับ ลอง ลองหา หากันดูนะครับ หลังจากนั้นก็ถอดนะครับ ถอดขาจานถอด กะโหลก ถอดลูกปืนกะโหลกนะครับ ถอดซีลนะครับผม ถอด ลูกรอกตีนผี พวก แหวนพวกอะไร มาทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับ ฝุ่นเศษดินที่มันอัดแน่นเยอะมากนะครับ ถ้าใครดูคลิปในตอนต้นนะ เยอะมากนะครับ เดี๋ยวเราจะมาอัดจระบีเข้ากับ ลูกปืนนะครับผม อ่า แล้วก็จะประกอบเข้ากับชุดกะโหลกนะครับ สำหรับลูกปืนกะโหลกนะครับ ก็ตัวนี้จะเป็นเม็ดเล็กนะครับ เบอร์หกแปดศูนย์ห้า อาร์ ดี นะครับ ซึ่ง ซีลของเขาน่าสนใจมากนะครับ ใน บี บี เจ็ดหนึ่ง เนี่ยนะครับ ซีลของเขาฝั่งเนี้ยมันจะเป็นสองชั้นนะครับ สองชั้น ซึ่งผมว่าซีลอันเนี้ยมันกันฝุ่นดีนะ ดีมากนะครับ อันนี้เป็นซีลด้านหลังนะครับ เนี่ย ตัวนี้เป็นซีลด้านหลัง นะครับ ยี่ห้อ เอ็น เอ บี นะครับ เนี่ยเบอร์ของเขา เดี๋ยวให้ดูชัด หกแปดศูนย์ห้า อาร์ ดี ขีดสองนะครับ ก็คือ อาร์ เอส เนี่ยยาง ยางมันจะเป็นอีกแบบหนึ่ง อันนี้ อาร์ ดี ก็ยางจะเป็นอีกแบบหนึ่ง อันนี้ด้านหน้า อันนี้ด้านหลังนะครับ ครับ ดูลักษณะครับ ด้านหลังของเขาจะเป็นแบบนี้ ด้านหน้านะครับ ผมก็จะปิดซีลด้านหลังเข้าไปก่อนนะครับ กล้องก็ไม่โฟกัสก็ขออภัยนะครับ ครับ จระบีโรยโรยโรยเข้าไปนิดนึงนะฮะ เพื่ออะไรครับ เพื่อไม่ให้อ่าซีลมันมันมันหนืดมากเกินไปนะครับ แค่นี้พอนะครับ ใส่ๆแค่นี้พอนะครับสำหรับจระบีด้านหลัง เราจะไปเน้นจระบีด้านหน้าแทนนะครับ นี่ก็ปิดลงไปเลยนะครับ นะ ค่อยๆไล่กดลงไปนะครับ โอเค ลงไปง่ายๆนะครับ จากนั้นเราก็ลองหมุนดูนะครับ นะพอจะมีแรง แรงเฉื่อยนะครับพอเราใส่ซีลลงไปเนี่ยจะรู้สึกเลยว่ามันมีแรงเฉื่อยทั้งที่เรายังไม่ได้ใส่จระบีนะครับ มันจะมีแรงเฉื่อยนิดนึง นะครับ ก็โอเคเดี๋ยวพอมันหมุนไปเรื่อยๆในจระบีที่เรา อ่า ไล่ลงไปรอบแรกมันจะค่อยๆกลิ้งออกมานะครับ หลังจากนั้นกลับมาดูด้านหน้านะครับ อ่าเราใส่จระบีลงไปตรงช่องๆนี้นะครับ เนี่ยนะครับ ตรงลูกปืนนะครับ เราจะไม่ใส่เยอะจนเกินไปนะครับ ไม่ใส่เยอะจนเกินไปเพราะว่าเดี๋ยวมันจะแน่นมากนะครับ จากนั้นเราลอง ลองกลิ้งดูนะครับ ลองหมุนดู กลิ้งดูนะครับเนี่ย เนี่ยนะครับ ก็จะประมาณนี้ ก็คือลูกปืนเนี่ยเขาเขาจะกลิ้งเอาจระบีเข้าไปเองนะครับ จากหลายๆคลิปถ้าใครจะดูอย่างละเอียดก็ ไปดูคลิปเก่าๆผมได้นะครับ ปิดซีลนะครับผม ปิดซีลให้เรียบร้อยนะครับ ซีลตัวนี้มันปิดง่ายนะครับด้านข้างสังเกตด้านข้างพอ อ่ะ ด้านข้างลงครบก็คือโอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะมาประกอบ ลูกล็อกตีนผีนะครับจะใส่แค่น้ำมันนะครับ แค่น้ำมันแต่จะเป็นน้ำมันหนืดนะครับ ก็คือน้ำมันหยอดโซ่นี่แหละแต่มันจะจะให้ความหนืดนะครับ ให้ ในเรื่องของความหนืด นะครับมันจะไม่ใช่น้ำมันเหลวนะครับ ถามว่ามันจะลื่นมากไหมมันก็ ความลื่นของเขาก็ประมาณนี้แหละนะครับ สำหรับบูทนะครับแต่มันก็ทนนะ ประกอบเข้ากับ ทางชุดนี้ก่อนนะครับ มีประมาณสองคลิปนะครับมีประมาณสองคลิปที่ถามผมมาว่าตรงเนี้ย ตรงเนี้ยเรา เราหมุนแน่นไหมนะครับขันแน่นไหมผมตอบเลยว่าแน่นนะครับต้องขันให้แน่นๆเลยครับคือระยะของตัวบูทเนี่ยเขาก็จะมีการค้ำไว้อยู่แล้วนะครับก็คือ ในการขันจริงๆเนี่ยตึงมือนะครับตึงมือนะครับแล้วก็อีกนิดนึงนะครับก็คือมันมันไม่ฝืดนะ ไม่ฝืดนะครับเขาก็ลื่นของเขานะครับ ตอนแรกที่เราได้ยินเห็นไหมครับ ดังคลืดคลืดเนี่ย นิ่มแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาประกอบ ตัวนี้บ้างครับก็ใส่น้ำมันหนืดลงไปในนี้นะครับ ไม่ต้องเยอะมาก ใส่น้ำมันหนืดลงไปนะครับ เสร็จแล้วเราก็ใส่บูทนะครับ บูท เดี๋ยวบูทเนี่ยนะครับ เราก็ใส่น้ำมันลงไปอีกนิดนึง แค่นี้พอแล้วนะครับ สำหรับผมตรงนี้ไม่ ผมไม่ใช้จระบีนะ เพราะว่าจระบีนะมันจะไปเอาฝุ่นมาเป็นก้อนนะครับ มันจะทำให้มันหนืด หนืด หนืดกว่าเดิมอีก พูดง่ายๆนะครับ ก็เลยใช้นี่ดีกว่านะครับ ตรงเนี้ยดูลูกศรได้ดีนะครับ มันจะมีลูกศรเนี่ย ลูกศรเขาบอกนะครับ หมุนหมุนไปทางนี้นะครับ หมุนไปทางนี้ เวลาเราปั่นนะ นะครับ เวลาเราเราปั่นลูกศรมันจะหมุนไปทางนี้นะครับ โซ่มันจะเลื้อยมาทางนี้ ส่วนไอ้นี่มันจะหมุนกลับนะครับ หมุนกลับมาทางนี้ แต่อันนี้หมุนไปทางนี้ครับ มันจะหมุนสลับสลับทางกันอยู่นะครับ เพราะว่าเราต้องเล็งเกลียวดีๆ แล้วก็ค่อยออกแรงนะครับผม ถ้ามันยังไม่เข้าเนี่ยนะครับ อย่าพึ่งนะครับ เนี่ยนะครับ มันจะโผล่ออกมาเห็นไหมครับ ถ้ามันมันเข้ามันจะลื่นมือนะครับ มันจะลื่นมือมันไม่มีอะไรสะดุดอ่ะ พูดง่ายๆนะครับ แต่ถ้ามันไม่เข้าหมุนตั้งแต่แรกฝืดๆนี่ไม่ต้องไปฝืนนะครับ ทุกคน ไม่ต้องไปฝืนนะ หมุนออกใหม่ทำใหม่นะครับ โอเค ไม่ค่อยลื่นเท่าไหร่นะครับ แล้วก็มีเสียงด้วย แต่ตอนนี้ผมล้าง ที่เราล้างล้างอะไร ล้างพวกเศษดินพวกอะไรออกไปนะครับ เนี่ยแค่นี้ก็ถือว่าใช้ได้แล้วสำหรับ สำหรับที่เป็นบูทนะครับ ที่เหลือการดูแลรักษาตรงนี้คืออะไร คือเอาผ้ามาเช็ดทำความสะอาดแล้วก็หยอดน้ำมันนะครับ ประมาณสัก สองสามอาทิตย์ เราหยอดน้ำมันครั้งหนึ่งหยอดลงไปในนี้นะครับ ก็ถือว่าใช้งานต่อไปได้เรื่อยๆแล้วนะครับ จะเป็นน้ำมันหยอดโซ่หรือน้ำมันอะไรก็ได้ ขอแค่ให้หยอดนะครับ